ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการ เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
สนับสนุนรายการโดยคอลลาเจนเปปไทด์นำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา เสื้อมือสองมีหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกชมกัน สนใจเพจขวัญเสื้อวินเทจ
เออเข้าเรื่องเลยแล้วกันมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ผมจะวิ่งรถ ขับรถอยู่ใน บริเวณแถวชลบุรีหรือพัทยานะครับ
ครับ
อืม
บ่อยๆ
ครับ
มันจะมีอยู่ช่วงเดือนหนึ่งครับ ผมก็ได้สืบเสาะหาที่ทางไว้เรียบร้อยแล้วครับอย่างเช่นแบบว่าที่จอดรถนอนพัก ที่เข้าห้องน้ำที่มันสะดวกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ครับผมก็อยู่ตรงนั้นนะประมาณสัก2-3 วันครับมันมีอยู่วันหนึ่งครับที่ผม มันไม่ไหวอะครับมันไม่ไหวคือจะถ่ายหนัก มันไม่ไหวแล้ว
อืม
แล้วผมเป็นคนสูบบุหรี่ ก็คือต้องหาห้องน้ำที่มันสามารถสูบบุหรี่ได้ครับ
ครับ
ครับผมเราก็อั้นอั้นอั้นแล้วก็หาห้องน้ำนะครับ ผมจำได้ว่าผมเคยเข้าห้องน้ำอยู่ที่หนึ่ง มันเป็นวัดครับ
อือฮึ
และข้างในวัดนี่คือห้องน้ำเหมือนเป็นห้องน้ำสัมปทานนะครับ
ครับ
ก็คือจะมีคนดูแล แต่ในช่วงกลางคืนก็จะไม่มีคนดูแลเขาก็จะล็อกกุญแจอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ครับผม แต่ผมอะจำไม่ได้ผมลืมว่ากลางคืนนะมันก็ไม่มีคนดูแล
อืม
ผมก็เลยเข้าไปครับเพื่อที่จะไปถ่ายหนัง ขับรถเข้าไปเลยแล้วมันมืดมากเลยครับ
ครับ อืม
แต่ว่า ระหว่างทางที่ผมผ่านเข้าไปอ่ะมันก็มีรถ เหมือนคล้ายๆรถของผมอะรถรับจ้างอะครับอย่างเป็นรถตู้ อย่างรถตู้สองคันสามคันอะไรเงี้ยก็จอดอยู่นะครับ
ครับ
ครับ
ครับผมแต่ก็ไม่เห็นคนว่าเขานอนอยู่ในรถไหมหรือว่าเขาทำอะไรไหมเพราะว่าตอนนั้นมันก็สักประมาณจะตี 2ได้แล้วครับ
โอ้ยดึกแล้วดึกมากแล้ว
ครับดึกมากแล้ว ผมก็ลงไป เพื่อที่จะเดินไปที่ห้องน้ำแต่มันมืดมากมันไม่มีไฟเลยนะครับ ผมก็เลยเอ๊ะเราจะสตาร์ทรถเพื่อจะส่องไฟของเราไปดีไหม พอนึกออกมันใช่ไหมครับ
ครับ
ว่าผมจะสตาร์ทรถแล้วก็ จะส่องไฟไปเป็นดีไหมเพื่อที่เราจะไปทำภารกิจ
อืม
เราก็กลัวรถเราจะ
จะหาย
ใช่ครับมัน แต่มันก็ดึกแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
อืมผมก็ เออกลัวรถหายด้วยแหละครับก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยเดี๋ยวดับเครื่องดีกว่าแล้วก็เดินไป ระหว่างเดินทางที่มันเดินไปห้องน้ำอะครับมันก็จะมีต้นมะขามเยอะมากเลยนะครับ
อื้อฮือบรรยากาศ
อืม
ใช่แล้วมันเงียบแล้วมันมืดอะแล้วมันสว่างแค่เฉพาะมือถือของเราอะนะครับ
ครับ
ครับผมพอเดินไปถึง พอเปิดจับประตูห้องน้ำปุ๊บเสียงทักมาเลยครับ
อืม
อา
เป็นเสียงตุ๊กแกครับ
ตัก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 
แอบแอ้
มาเลยครับ
เออ
ผมก็ยืนค้างอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะว่า
ครับ
ด้วยความกลัวด้วยกลัวแล้วก็ มันก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันมันก็สุดๆแล้วเหมือนกันเราก็อยากจะเข้าอะนะครับ
อืมอืม
ครับ
ผมไปบิดประตูห้องน้ำอยู่ประมาณ3-4ห้องนะครับ
อ้อ
ไล่จากซ้ายไปเลยนะครับ เปิดไม่ได้เลย
ล็อกหมดเลย
ล็อกหมดเลยแต่มันจะมีห้องน้ำอยู่ห้องหนึ่งที่มันล็อก
เวรกรรม
อืม
กุญแจตัวเล็กๆไว้ครับ
ครับ
อาๆ
ล็อกจากข้างนอกนะ
ครับ
ประตูอื่นคือมันก็เป็นลูกบิดอะครับ
อืมล็อกลูกบิด
ที่เขาไขกุญแจใช่เขาล็อกจากลูกบิด เขาใช้กุญแจล็อกลูกบิดแต่ประตูห้องน้ำห้องเนี้ย
ครับ กุญแจคล้อง
มันแปลกตรงที่มันไม่ใช่ลูกบิดมันเป็นกุญแจของ
ครับ อืมตัวเล็กๆครับ
อืม
ใช่ ผมก็ คิดอะไรไม่ออกครับมองไปพอดีเห็นหินอยู่หน้าห้องน้ำพอดีหินก้อนหนึ่ง
ก้อนหิน
เจอกูเจอลูกกุญแจแล้ว
ใช่ครับ
<chuckles>
ใช่ครับ
ครับ
ผม
ไม่นะทำร้ายของวัดนะ
หยิบมาเลยทุบ
เออ
จริงๆครับผมทุบจริงครับ
โอ้โฮ
เอาก้อนหินไขแล้วเรียกว่าไขตามภาษาเราแล้วกันเออไม่ไหวแล้ว
โอ้ไม่ไหวแล้วอะเออไม่ไหวแล้วอะ เออคนไม่ไหวอะคน
ขี้จะแตกแล้ว
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
<chuckles>
ครับ
คือมันจะออกแล้วครับมันไม่ไหวแล้วครับ
เออ เออ ครับ
พอทุบปุ๊บทีเดียวหลุดเลยนะครับ
อืม
อืม
ปั๊บป๊อกเดียวเลยเพราะว่ามันเป็นกุญแจตัวเล็กลูกเป็นแม่กุญแจตัวเล็กๆอะครับ
ครับ
เป็นกุญแจโง่
เหมือนขาย ใช่ครับเหมือนขายตามร้าน20 บาทอะ
ๆครับ
อืม
ทุกอย่าง20 บาทอะครับ เล็กมันก็หลุดมาได้ พอหลุดมาได้ผมเปิดเข้าไป สิ่งแรกที่ได้รับเลยได้รับรู้เลยคือกลิ่นครับ
อืม
อากลิ่นหอมสดชื่น
เป็นกลิ่น อืม <laughs> เป็นกลิ่นสาบเหมือนกลิ่นขี้ตุ๊กแกที่มันเยอะๆครับ
อ๋อื
อ ม
กลิ่นเหมือนขี้ของสัตว์
แต่ ใช่ครับแต่เราไม่ไหวแล้วครับมัน
เออ
ครับ
สุดแล้วจริงๆ
ๆโอ้
เราก็เอาไฟส่องเข้าไปเนาะ
อืม
เราก็เห็นว่าที่พื้นเนี่ยมันก็จะมีคราบดำๆครับคราบฝุ่นละอองคราบ มันเกอะกังอ่ะเหมือนห้องน้ำไม่ได้ทำความสะอาดครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็จะมีพวกขี้ตุ๊กแกขี้จิ้งจกอะไรเต็มพื้นไปหมดเลยครับ
อื้อฮือ
ครับผม ผมก็เอาฝาชักโครกลงปุ๊บผมนั่ง พอนั่งเสร็จก็มันก็ออกมาหมดเลยครับ
อืม
เออ
เราอั้นไว้อะ
ครับ
ครับ
ผมไม่ได้ปิดประตูห้องน้ำผมจะบอกว่าผมไม่ได้ปิดประตูห้องน้ำ
ฮะ
โอ้ยตุ๊กกงตุ๊กแกกระจายหมด
โอ๊ยตายแล้ว โชว์เลย
ผมไม่ได้ปิดประตูห้องน้ำด้วยนะครับ
ครับ
อ่า
ขี้โชว์เลย
เออก็คือมันไม่ไหวแล้วมันสุดแล้วครับมันเอื้อมไปปิดไม่ทันแล้วครับ
<chuckles>
คือเราทุบกุญแจปุ๊บถกกางเกงปุ๊บมันก็ไหล auto ออกมาเลยโดยที่เราไม่มีสติไป
ถูกต้อง
โอ้
ทำอย่างอื่นแล้ว
ถูกต้องคือมันสุด
โอ้ยตาย
อ่า
แล้วมันขนลุกไป
เออๆ
ตอนนั้นสเกลบังคับ
ขนพองไปหมดแล้วครับ
ๆครับ
ร่างกายมันทำไปตามปฏิกิริยา
เออๆ
ใช่ครับ
ครับ ครับ
ต่อยังไงต่อ
พอมันหลุดมาไอ้ก้อนแรกที่มันออกมา
โอ้
มันก็พูดพลาดออกมาใช่ไหมครับ
ครับไม่ต้องอธิบาย
อืมครับ
พอมันพูดพลาดออก <laughs> ครับผม
เยอะนะ เออๆๆ
สิ่งที่เรานึกต่อไปก็คือ เราจะเอาอะไรล้างครับ
อ้าว
อืม
ทำไมอะไม่มีน้ำเหรอ
น้ำไม่มีไงห้องน้ำมันก็เขาก็เป็นคนทุบเข้าไปอ่ะ
ใช่ครับห้องน้ำไม่มีก๊อก
อืม
ไม่มีที่ฉีดตูด
ครับ
อ้าว
แถม ที่กดน้ำเรากดน้ำอ่ะ ไม่มีน้ำออกมาให้ด้วยครับ
น้ำมันก็ อย่างเงี้ย
อื้อฮือคือมันไม่ใช่ถ้าไม่มีน้ำอะมันกดไม่ได้มันจะ
ก็คือมัน
มันกดไม่ได้เลยคือมัน
ว่าวอ่ะ
ห้อยๆ
กดไปก็คือ
เออ
ห้อยๆอะ
ว่างเปล่าเลย
มันว่าวอ่ะ
เออๆๆๆ
เออก็คือมันใช่ครับมันว่าว
ครับ
<laughs> มันก็เลยแบบ
<chuckles>
เฮ้ยเราจะทำยังไงวะเนี่ย
ครับ
เออ มัน สรุปแล้วคือต้องก็ต้องถกกางเกงออกมาครับ
เออ
ครับ
อ้าว
ปาดไปครับ
ว้าย
ใช้กางเกงในปาด
กางเกงเราเนี่ยแหละครับ
โอ้โห
ปาดเลยครับ
ครับเอาส่วนไหนของกางเกงไปปาดครับเนี่ย
โอ้พี่ไม่ต้องถาม <chuckles> ขนาดนั้นเอาไงต่อแล้วพอปาดเสร็จออกมาแล้วอ้าว
<laughs>
เอาพอปาดแล้วเสร็จปั๊บผมได้ยินเสียงรถ
เออ
คันหนึ่งที่กำลังจะวิ่งเข้ามาที่ห้องน้ำเหมือนกันนะครับ
โอ้ชิบหายแล้ว
ครับ
วิ่งเข้ามาในบริเวณวัดนะครับ
เออแม่งมาตรงจังหวะดีเหลือเกิน
ใช่
เออ
ผมก็เลยเอาขายันประตูครับเพื่อที่จะปิดประตูครับ
ครับ อืม
อ๋อแปลว่าประตูผลักเข้าไปด้านในอืมๆครับ
เพราะ ครับผมพอผมยันประตูปิดได้ครับผมร้องกรี๊ดแตกเลยครับ
ทำไมอะ
เอา
เพราะตุ๊กแกมันกระโดดใส่ขาผมครับ
โอ้โห
โอ้โฮจังหวะ <chuckles> อ้าว
ครับ
ซวยอะไรขนาดนั้น
อืมแล้วมันก็เละตุ้มเป๊ะอย่างที่คิดเลยครับ
โอ้โหคือเรามันเละตุ้มเป๊ะเนี่ยเพราะเราตกใจตุ๊กแกเราเลยกระโจนกลับเข้าไปในที่เดิมแล้วเราก็ไปทับกับดักระเบิดของเราอีก
อะไรอะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห
มันจะทับยังไงมันอยู่ในคอหาดน่ะ
ก็เขาก็หน้าเขามงขมำหรือว่ามือลงไปเท้าไงพี่ด้วยความที่แบบว่า
<chuckles> วาย
มือลงไปเท้าแบบเสียหลักอ่ะแล้วมือเซปุ๊บปุ๊บจุ่มลงไปในชักโครกอย่างเงี้ย
<chuckles> เดี๋ยว เอาจริงนะ ผมว่าผมจะไม่เจอขี้ในสัปดาห์นี้แล้วนะ
เออ
ยังไม่รอดเลยเจอทุกสัปดาห์เลยเอา
เป็นผมขี้ที่อื่นแล้วเนี่ย
ก็คือล้มกิ้งเกือกเลยครับล้มกิ้งเกือกเลยก็คือแบบ
เออโอ้โหล้มกิ้งเกือกแล้วทั้งขี้ตุ๊กแกทั้งขี้ตัวเองอะพี่เป้คิดดูดิ
ครับ
เออผมเข้าใจพี่
ครับ เอาต่อครับ
ครับมันก็ หมดสภาพอะครับจนรถคันนั้นเข้ามาจอด
หมดเถอะเออ เออ
เออ
แล้วผมก็ต้อง รอฟังกลัวทั้งตุ๊กแก
โอ้ตอนนี้ไม่ต้องกลัวตุ๊กแกแล้วครับกลัวกลัวคุณอังนั่นแหละฮะ
ผมจะออกไปยังไงอย่าง
เออ
เออ
นั้นนะครับเออคือว่าผมจะออกไปยังไง
อืม
ครับ
ครับผมประตูก็ปิดไว้
อืม
ไม่กล้าไปเอื้อมไป เปิด เพราะมีตุ๊กแกเกาะอยู่ประมาณอีกสองตัวครับ
โอ้
โอ้โฮ
ยตอนนี้ผมไม่กลัวแล้วตุ๊กแกอะไรอะ
ครับ
จริง
มันกลัวครับมันกลัวตอนนั้นคือผมกลัวแล้วก็เละ
เออเออ
เละมากนั่งอยู่ในห้องน้ำนั่งอยู่สักพักใหญ่ๆเลยครับน่าจะ10
อ่าอ่า
นาที15 นาทีได้
โอ้
จนเสียงรถคันนั้นมันวิ่งออกไปอะครับ
เออ ครับ
ครับ
ผมก็ค่อยๆคลานออกมาครับ
อืมใช้คำว่าคลานออกมา
คลานครับเพราะว่าตุ๊กแกมันอยู่ข้างบนครับ
อืม ครับ
ผมก็เอา เท้าเขี่ยเพื่อจะเปิดประตูออกมาแล้วก็
อืม
มองดูข้างหน้าครับ
ครับ
ว่ามันมีแสงไฟจากตรงไหนไหมมันจะมีรถวิ่งเข้ามาอีกหรือเปล่าครับ
เออเออ
อืม
แล้วผมก็คลานออกมาสภาพนั้นนะครับ
ครับ
โดยที่ข้างล่างไม่มี
หืม
ไม่มีกางเกง
โอ้โห
ไม่มีกางเกงไม่มีกางเกงใน
โอ้โฮ ตายแล้ว
โอ้ย
ผมปิดประตูได้ผมก็เอาไอ้กุญแจที่ผม
โอ้ยใจ
สะเดาะมันตอนแรกอะครับ
โอ้ยยังใจดี
ครับ
กลับมาคล้องใหม่ครับ
น้ำใจ อืม
กลับมาคล้องใหม่
เออ
ยังมีน้ำใจ
ใช่ แล้วก็เดินไปแบบอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ค่อยๆย่องไปย่องไปย่องไปจนถึงรถนะครับ เปิดฝาท้าย
อ๋อ
ตื่นเต้นมากครับมันเป็นอะไรที่มันน่าตื่นเต้นมากเพราะว่ามันก็จะมีรถจอดอยู่แถวนั้นประมาณสองสามคันที่
โอ้ครับ
โอ้โฮ
ผมบอก
ครับ
โอ้
พอเปิดกุญแจมันก็ดังปิ๊บปิ๊บ
ครับ
อืม
อืม
แล้วเราก็ต้องเดินไปหลังรถอะครับ
อืม
ครับผมพอเปิดหลังรถได้เราก็เอาน้ำเนาะน้ำของเราที่มันมีแบบเป็นขวดที่ได้จากปั๊มน้ำมันนะครับ
น้ำกิน ครับ
น้ำกินนะครับ
ครับ
สองขวดใหญ่ๆล้างตัวครับ
อืม
ล้างก้นล้างขาครับ
พอเหรอน่ะพอเหรอครับน้ำแค่นั้น
ล้างแขน
อืม
พอครับสองขวด พอครับ
ก็ดีกว่าไม่ล้างอะเนาะ
ได้อยู่ ยังดีกว่าไม่ล้างใช่ครับ
ครับ
ครับ
ก็ล้างออกมาก็ เสื้อก็ต้องทิ้งครับ สรุปแล้วคือผมเสียเสื้อเสียกางเกงแล้วก็กางเกงใน ไปกับเหตุการณ์นี้ครับ
เหลือตัวเปล่า
คือจังหวะที่เราล้างตัวน่ะก็เท่ากับว่าเราร่อนจ้อนหมดแล้ว
ร่อนจ้อนแล้วครับ
โอ
ถ้อดแล้วครับ
ครับ
ไม่ไหวแล้วครับ
ๆแล้วกลับยังไงอะ
คือมันทั้งตัว
เออแล้วเราแก้ผ้ากลับบ้านเลยเหรอ
ไม่ครับผมก็มีเสื้อผ้าที่แบบเตรียมไว้ครับ
อ๋อยังโชคดี
อ๋อ
ยังโชคดีที่มีเสื้อผ้า
สรุปแล้วคือชุดนั้นทิ้งทั้งชุด
อือหือ
ครับ ทิ้งไว้เถอะครับไม่ต้องไปเสียดายครับผม
ทิ้งเถอะเออ
ครับผมก็ทิ้งไปทั้งชุดแล้วก็
โอ้
<laughs> ก็ออกมาทำใจ หน้าวัดได้สักประมาณ20
ครับ
นาทีได้ครับ
อืม
ผมก็วิ่งไปปั๊มแล้วก็เพื่อที่จะอาบน้ำครับ
อืม
อื
เรื่องนี้ก็จบลงไปด้วยดีครับ
ม
โอ้โฮ
คือจริงๆเรื่องนี้ ผมถามคุณอังอย่างว่าคุณอังจะโทษใครระหว่างตุ๊กแกกับไอ้คนที่ขับรถเข้ามาเนี่ย
ผมโทษตัวผมเองครับที่มันไม่รู้จักเวลาที่มันจะประปวดอะครับ
อืมอันนั้นเราห้ามกันไม่ได้ไงมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ
โอ้มันสุดสุดสุดจริง
นี่นะ
ครับ
เรื่องนี้มันสุดใช่นะครับ
ๆจริงถ้าผมไม่อั้น เพื่อที่จะส่งลูกค้าเที่ยวสุดท้ายอ่ะผมก็ไปห้องน้ำได้แล้วผมคือตอนแรกอะผมจะไปห้องน้
อืม อื
อาเป็นความผิดของ
ม
ำและแอปพลิเคชันมันเด้งมันมา
เราเอง
ครับ
ครับ
เออด้วยความหิวอะ
อืม
ครับ
ครับด้วยความหิวด้วยความที่เราอยากได้
เออ โอ้โฮ
ออเดอร์นี้อยากได้รายการเนี้ยครับ
ครับอากลายเป็นต้องสู
ก็เลย หลับไป
ญเสียเสื้อผ้า
เสื้อผ้า
แล้วก็ความรู้สึก
ครับทั้งชุดเลย
อืม
ความรู้สึกด้วยนะเออทั้ง
อืมอืม
<chuckles>
เรื่องนี้เรื่องนี้
ใช่ครับมันความรู้สึกด้วยแล้วมันทำให้ผมแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเกือบซึมเศร้าแล้วนะ
โอ้ครับ
เรื่องนี้นะนอกจากแฟนรายการเฮ้ยแล้วเนี่ยมีใครรู้อีกบ้างครับ
<chuckles> มัน ไม่มีครับผมไม่กล้าเล่าให้ใครฟังครับ
เพิ่งมาเปิดเผยที่นี่ที่แรก
โอ้
ที่แรกครับ
โอ๊ยอ้าวยินดีด้วยยินดีด้วย
อ่าแล้วก็เหตุเกิดมาไม่เกิน3 เดือนนะครับ
โอ๊ย
โอ้ย
ไม่นานนี่เอง
แผลก็ยังสดๆอยู่
โอ๊ยครับ
แผลสดแผลสดมากครับ
อืมอ้าว ขอบคุณมากนะสำหรับเรื่องที่ ต้องใช้คำว่า โอ้เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด
แล้วจะให้ชื่อเรื่องว่าอะไรดีครับ
<chuckles>
คืนที่ขี้ลำบากลำบน
ไม่ใช่ผมว่าไม่ได้ ผมว่าไม่ได้ เดี๋ยวค่อยคิด <chuckles>
เออแต่เดี๋ยวผมโอ้ยมีชื่ออยู่ในหัวเยอะแยะเลย
เออค่อยคิด
เออ
ตุ๊กแกน้อยคอยรักก็ใช้ได้นะ
<chuckles> เออ
เออ
อ้าว
อืมมันก็เลยว่าน่าจะเข้ากับรายการเฮ้ยเฮ้ยอะไร
ขี้สยองคืนโหด
เออ
วะเนี่ยอะไรเนี่ย
ขี้สยองตุ๊กแกโหดก็ได้พี่
มัน
<chuckles>
ใช่ครับ
เออเออเออ
อ้าว อ้าวประมาณนี้นะ
มันเป็นคืนที่ ดวงตกมาก
ครับๆอา
ก็ถ้ามันผ่านเรื่องร้ายๆไปแล้วเราก็จะเจอแต่เรื่องดีๆบ้างละทีนี้
ครับผม
ครับ
อืม
เอออ้าวนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคุณอังนะ
ครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับเรื่องนี้
นะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับ ครับผมเช่นกันครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับ